สวัสดีค่ะทุกคน ครูวรรณยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องครูวรรณกนกวรรณนะคะ
ตอนแรกนึกว่าวันนี้พรุ่งนี้ผ่าอย่างเดียวนี้ตอบบอกว่าวันนี้โกนผม
เช้านี้ลูกสาวมารับ ไปงานบ้านญาติค่ะ
หนูก็ออกมาจากตู้เก้าโมง
นั่งรถไปไม่ไกลนะคะ จากบ้านนี้ไปถึงบ้านงาน ก็ประมาณ ยี่สิบ กิโลได้ค่ะ ไปกันสองคนนะคะ เดี๋ยวไปเจอญาติที่บ้านงานค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ถึงบ้านญาติแล้วนะคะ พระกำลังสวดอยู่ค่ะ ครูวรรณกับลูกสาวไปช้าค่ะ ญาติจะบวชลูกชายนะคะ ลูกชายคนเดียวค่ะ วันนี้ทำพิธีโกนผมนะคะ แล้วก็สวดมนต์ค่ะ ซึ่งเราจะบวชในวันพรุ่งนี้ค่ะ ขณะที่พระสวดนะคะ เราพวกเรานั่งอยู่ด้านหลังครัวนะคะ บรรยากาศด้านหลังก็ร่มรื่นค่ะ มีซุ้มต้นไม้และก็บ่อปลาค่ะ สร้างความเพลิดเพลินให้กับเด็กๆนะคะ น้องไมเดียกเทศ ก็นั่งดูปลาไปเพลินๆนะคะ รอพระสวดมนต์เสร็จนะคะ หลังจากนั้นเราจะรับประทานอาหารร่วมกันค่ะวันนี้คนมาไม่เยอะนะคะ มีเฉพาะญาติฝ่ายแม่และญาติฝ่ายพ่อของของนาคนะคะ ประมาณห้าสิบคนได้ค่ะ เจ้าภาพอยากจัดงานแบบเรียบง่ายนะคะ ไม่อยากจัดงานแบบใหญ่โตค่ะ จึงบอกญาติพี่น้องไม่มากค่ะ และคนรู้จักเพียงเล็กน้อยนะคะหลังจากพระสวดมนต์เสร็จแล้วนะคะ ก็นิมนต์ท่านมารับประทานอาหาร ด้านหลังนะคะ นั่งโต๊ะค่ะ บ้านญาติบรรยากาศดีนะคะ เพราะว่าเป็นบ้านที่ติดชายทะเลนะคะ อากาศไม่ร้อนนะคะ เย็นสบายค่ะ บ้านข้างๆนี้ก็จะเป็นร้านอาหารริมทะเลค่ะ เป็นญาติของ ภรรยาของญาติอีกทีนะคะ บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายค่ะ ตอนนี้ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ญาติญาติก็นั่งคุยกันอยู่ค่ะ หลังครัวใต้ต้นไม้นะคะ เด็กๆก็เล่นตามประสาของเด็กนะคะ หลังจากออกจากบ้านญาติแล้วนะคะ เราก็เดินทางต่อมาอย่างร้านกาแฟค่ะ นัดพบกันที่ร้านกาแฟนะคะ ชื่อว่ามิสเตอร์ดำค่ะ อยู่หลังตลาด หลังสถานีรถไฟกุยบุรีนะคะ มาริยาและเทสตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าร้านนี้เป็นร้านโปรดของมาริยาค่ะ มาริยามาร้านกาแฟร้านนี้บ่อยมากเลยนะคะ เพราะว่าป้าต๊อกชอบกินกาแฟค่ะ ก็จะพามาริยามาทุกครั้งเลยนะคะ จนกระทั่งมาริยาชินกับร้านนี้แล้วนะคะ เจ้าของร้านก็จะรู้จักมาริยาด้วยนะคะ มาถึงมาริยาก็สั่ง เครื่องดื่มที่เขาโปรดปรานนะคะ ก็คือน้ำมะนาวโซดาค่ะ พร้อมทั้ง เฟรนช์ฟราย และก็ขนมปังอบเนยนะคะ
ราดนมเหรอ ราดนมใช่ไหม กับน้ำตาลน่ะเหรอ
ตัวอะไรอ่ะ มันต้องใส่น้ำแข็งเลยนะ กีฬานี่
เมื่อกี้สั่งสตรอเบอรี่แต่ไม่ใส่น้ำแข็งนะว่า
อ๋อเทปเทปมันกินน้ำแข็งยังไม่ได้
เหรอ เอาน้ำอะไรเอาน้ำอะไรครับ
เทสกินโกโก้ร้อนไหม
จริงเหรอ เดี๋ยวร้อนเกินอีก
ไม่เป็นไรเย็นแล้วมันก็เย็นมาก็บอก
ควรเพิ่งจะมาร้านนี้เป็น ครั้งแรกนะคะ ไม่เคยมาก่อนค่ะ เห็นเด็กๆพูดให้ฟังบ่อยๆนะคะ บรรยากาศในร้านก็ดู ครึ้มๆนะคะ เย็นสบายค่ะ เขาตกแต่งไว้อย่างสวยงามเลยค่ะ เขาติดไฟในร้านไม่สว่างมากนักนะคะ ใช้ไฟสี ออกส้มๆค่ะ
แม่เพิ่งกิน หิวขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่มีเค้กเหรอ
แม่
เค้กสักชิ้น
ตอนนี้เครื่องดื่มมาแล้วนะคะ ชามะนาว
ใช่ไหม
มันร้อนลูก
ชาเขียวแล้วก็ น้ำสตรอเบอรี่ค่ะ พร้อมทั้ง
เค้กหลบสิ
ไฟแล้วก็ ขนมปังอบเนยนะคะ
ทำไมถ่ายยังไงก็ไม่น่ากิน
หลังจากพนักงานนำเครื่องดื่มและอาหารมาเสิร์ฟแล้วนะคะ เด็กๆก็ลงมือรับประทานกันค่ะ เครื่องดื่มที่ครูวรรณสั่งในวันนี้นะคะ ก็คือชาเขียวค่ะ รสชาติชาเขียวไม่หวานจนเกินไปนะคะ กำลังดีค่ะ มีความมันของนมนะคะ อร่อยค่ะ ชาหรือว่ากาแฟครูวรรณกินไม่ค่อยได้นะคะ หากกินไปแล้ว ก็กลัวว่าจะนอนไม่หลับนะคะ สงสัยคืนนี้จะนอนไม่หลับอีกแล้วค่ะ ครูวรรณจะลองรับประทานขนมปังอบเนยดูนะคะ กำลังจะจิ้มใส่ปากหลานสาวก็มาแย่งไปค่ะ
แย่งยาย
เลยต้องทานชิ้นใหม่แทนนะคะ
กินกินแล้วก็ยิ้มให้กล้อง บอกว่าอร่อย
อร่อย น้ำไม่ร้อนน้ำเนี่ย
แบ่งกันกินลูก
มันก็เทแล้วนะ
อย่าทะเลาะกันไม่ดีลูก
แกเป็นไข้เนี่ยแกเป็นไข้
ร้านนี้ตกแต่ง บรรยากาศในร้านเหมือนกับบ้าน เหมือนกับบ้านที่เราอยู่นี่นะคะ ภายในก็จะมีแอร์เย็นๆค่ะ นั่งแล้วสบายนะคะ เมื่อเข้ามาในร้านเด็กๆก็จะชอบถ่ายรูปตามสไตล์นะคะ ถ่ายรูปและถ่ายวิดีโอเพื่อลงคลิปนะคะ
เปิดสีม่วง
ตอนนี้น้องมารีญาก็กำลังอัดคลิปวิดีโอการเต้นอยู่นะคะ ควรขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ